สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเอมนะคะ วันนี้นะคะมาในแบบที่มีหัวข้อนะ ก็วันนี้ตั้งใจมาทำนะคะ หัวข้อเกี่ยวกับว่าคนอื่นนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนลักษณะแบบไหน เป็นคนอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยเนาะ ก่อนจะมาดูกันว่าคนอื่นเขามองคุณเป็นคนแบบไหนลักษณะอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ณช่วงนี้ กันก่อนดีกว่านะคะว่า แต่ละท่านแต่ละคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องนี้ในวันนี้ นะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวใช้ไพ่ Oracle นะคะ ในการดูหน่อยเนาะว่าแต่ละท่านแต่ละคนนะคะ ช่วงนี้ เป็นอย่างไรกันบ้าง เจอภาวะอะไรอย่างไรนะคะ ขอ3ใบเหมือนเดิมนะคะ ว้าว Imagine นะคะ อยู่ในช่วงกำลัง Manifest อยู่ในช่วงกำลังของการจินตนาการนะคะ อยู่ในช่วงของการดึงดูด หรืออยู่ในช่วงของความใฝ่ฝันที่คุณคาดหวังไว้กำลังจะเป็นจริงนะคะ แล้วก็มีความทรงพลังมากๆ สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะ คุณเป็นคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ มีความเป็นตัวตนสูงมากๆในตัวตนของคุณนะคะ แล้วก็ดูทรงพลัง แล้วก็ดูสง่างามและมีความสุข แล้วก็มีพลังงานของความอ่อนโยน นอกจากดูทรงพลังดูสง่างามมีความสุขแล้ว คุณมีความอ่อนโยน นะคะ มีพลังของความอ่อนโยน มีพลังของความเมตตากรุณาสูงมากๆด้วย ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ให้เห็นถึง ความใฝ่ฝันใดๆที่คุณเคยคาดหวังหรือฝันไว้อะค่ะ กำลังจะได้รับการตอบรับ กำลังจะเป็นจริง คุณกำลังจะได้รับ หรือบางท่านบางคนนะคะ อาจจะได้รับอะไรบางอย่างมาแล้ว แล้วก็ค่อนข้างให้เห็นถึงมีความแบบ ดูมีเมตตากรุณา มีพลังงานของความอ่อนหวาน ของความเป็นผู้หญิง ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะ แต่ช่วงนี้ดูแบบมีความอ่อนหวาน มีความเมตตากรุณามากๆด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ ช่วงนี้ให้เห็นในลักษณะประมาณนี้นะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่าแล้ว พื้นดวงของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง หลายๆคนในช่วงนี้นะคะ อยู่ในช่วงของการอยู่กับตัวเองหรือเปล่า แล้วก็หลายๆคนอาจจะช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายด้วยหรือเปล่า เพราะมีพลังของอาจจะอยู่ในช่วงของภาวะของการไม่สบายได้ด้วย แล้วก็เหมือนช่วงนี้อยู่กับตัวเองมากๆนะคะ ไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งสุงสิงกับใครนะ ให้เห็นแบบนี้นะคะ เหมือนอยู่กับตัวเองเพื่อการตกผลึกอะไรบางอย่างนะคะ การอยู่กับตัวเองของคุณนะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการอยู่กับตัวเอง การหมั่นทำสมาธิ หรือใครหลายๆคนในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยสบายอยู่ก็ได้ด้วยนะ แต่ให้เห็นถึง มีความคิด มันมีความคิด มีภูมิปัญญามากๆ มีความหนักแน่นในตัวคุณมากๆอะนะคะ แล้วก็เห็นว่าอยู่กับตัวเองได้ดีมากๆด้วยช่วงนี้นะ เหมือนพยายามจะปลดล็อกอะไรบางอย่างนะคะ อยู่กับตัวเอง วิเคราะห์พิจารณาอยู่กับตัวเอง เพื่อกำลังจะ พยายามจะออกจาก ความรู้สึกนึกคิด อะไรบางอย่าง เดี๋ยวเอ็มค่อยมาขยายทีหลังเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาดูว่าคุณค่อนข้างจะเติมเต็มตัวเองได้ดีมากๆนะคะ มีความสุข อยู่กับ มีความสุขในสิ่งที่เป็นในสิ่งที่เจอ แล้วก็ใครหลายๆคนก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องปัญหาของ ในเรื่องของความรักมาด้วยนะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องปัญหาของ ความรัก ความเจ็บปวด ความทุกข์ใจ ความเสียใจอะไรบางอย่าง ที่มันยังอยู่ในภาวะ ฝังลึกในจิตใจของคุณนะคะ ในตอนนี้นะเป็นไปได้ แล้วก็ใครหลายๆคนช่วงนี้ นะคะ ลองเช็คอาการของโรคหัวใจดูหน่อยก็ดีนะ มีใจวิวๆใจสั่นไหม นะคะ ระบบเลือด ระบบของเหลวในร่างกาย ปกติหรือเปล่า ถ้ายังไงก็อยากให้ลองไปเช็คดูนะคะ เพราะว่า มีไพ่ของการป่วย แล้วก็มีไพ่ของ3ดาบขึ้นมาด้วยเนาะ แล้วก็มีไพ่ของ5ดาบ ถ้าไงลองเช็คอาการดูหน่อยนะคะ อาจจะช่วงนี้อาจจะเป็นๆหายๆได้นะ มีเรื่อง The Moon เอ็มมองว่ามันอาจจะมีเรื่องของก่อนหน้านี้แล้วก็ ระยะนี้คุณอาจจะมีเรื่องวิตกกังวลเรื่องของความเป็น The Moon ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เหมือนสถานการณ์ที่คุณเคยเจอมา หรือสถานการณ์ณตอนนี้ที่คุณเจออยู่อะค่ะ คุณอาจจะมีเรื่องผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรัก อยู่ในความรักที่เหมือนคุณจะต้องโดนไปอยู่ในความรักที่ไม่ได้มีแค่คุณคนเดียว ความรักที่เปิดเผยไม่ได้นะคะ คุณพยายามที่จะเอาตัวเองออกจาก จริงๆคุณเป็นคนที่หนักแน่นนะ เราก็ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ ไพ่ในลักษณะนี้เนาะ ให้เอมเห็นในเรื่องของภาวะตอนกลางคืน อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความฝัน นะคะ มีภาวะของเรื่องตอนกลางคืน แล้วก็หรือใครนะคะ อาจจะมีเรื่องของ เอ็มตั้งใจว่าจะพยายามไม่พูดเรื่องนี้เนาะ แต่แบบไพ่มันให้เห็นทิศทางนี้นะคะ ใครหลายๆคนอาจจะ โดนทำเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็น แต่มาในทิศทางของเรื่องของคนรักหรือเป็นบุคคลที่3อะค่ะ ที่มาทำคุณ นะ แต่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันมี The Moon มันเป็นไพ่ของเรื่องของวิญญาณได้เนาะ แล้วก็ช่วงนี้ ให้ ดูเรื่องของความฝันให้ดีนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างมาบอกคุณในช่วงของเรื่อง ในช่วงเวลาที่คุณฝันนะ คุณเป็นคนแข็งนะคะ แต่จิตใจเบื้องลึกคุณนะอย่างที่บอกคุณเป็นคนจิตใจดี แล้วก็ทรงพลัง มากๆ อ้อ แล้วก็น่าจะเดี๋ยวนั้นนะ เอ็มว่าน่าจะไปล้อกับ Imagic นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความฝันด้วยก็ได้นะคะ จินตนาการความฝัน ช่วงเนี้ยเหมือนความฝัน อาจจะเป็นลางบอกเหตุให้สำหรับคุณก็ได้ นะคะ อาจจะมีความฝันช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาคุณฝันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าจังหวะตื่นขึ้นมา หรือคุณอาจจะโดนเรียก ตื่นกลางดึกอะค่ะ ก็ลองเอาสมุดปากกามาจดดูนะว่าในฝันนั้นน่ะ คุณฝันถึงอะไรนะคะ อาจจะมีลางบอกเหตุอะไรบางอย่างมาบอกกับคุณได้ด้วยนะ เพราะมองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีเซนส์ดีแล้วก็เซนส์แรงมากๆนะคะ เพราะว่าราชินีถือถ้วยก็มา แล้วก็ยังไงก็อย่างที่บอกนะคะ อย่าลืมเช็คเรื่องสุขภาพด้วยนะ ถ้าในเรื่องของความรักก่อนหน้านี้อาจจะไปผิดหวังเสียใจกับความรักก็ได้นะคะ เป็นรักที่เป็นรักสามเศร้า เป็นรักที่ไม่ได้มีแค่คุณกับเขา เป็นรักที่มันยังต้องถูกอำพรางซ่อนเร้น นะคะ มันเหมือนว่ารักครั้งนี้มันจบไปแล้วนะ แต่มันเหมือนมันยังค้างคาอยู่ในจิตในใจของคุณ คุณพยายามจะปลดล็อกออกมานะคะ แต่ให้เห็นว่าเหมือนอนาคตอันใกล้เนี้ย มันยังเห็นถึงการปลดล็อกยังไม่ได้ คุณยังดิ่งกับสถานการณ์นี้อยู่นะคะ แต่จริงๆอ่ะตัวคุณเข้มแข็งมากๆนะ เอ็มมองว่าคุณจะหลุดนะคะ จากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ เพราะสิ่งแวดล้อมของคุณเหมือนคุณเป็นคนที่มีภูมิปัญญามากๆแล้วก็มีเกณฑ์จะมีคนถ้าในเรื่องของความรักนะมีเกณฑ์จะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเอ็มขยายดีกว่าเนาะ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าคนอื่นเขามองคุณกันยังไงเนาะแต่แบบพอในไม่พื้นดวงแล้วเหมือนว่าคุณไปเจออะไรมาในเรื่องของความผิดหวังความเสียใจ นะที่มันยังแบบมันยังค้างคามันยังดิ่งมันยังลึกอยู่ในความรู้สึกของคุณคุณพยายามที่กำลังจะปลดล็อกบางอย่างออกมานะคะ นะในภาวะช่วงนี้นะ แต่สิ่งที่คุณไปเจอค่ะเหมือนจะเป็นการดึงศักยภาพของเซนส์สัญชาตญาณอะไรของคุณบางอย่าง จะดึงความมีเมตตากรุณา ตอนนี้ให้เห็นถึงความเข้มแข็งอะไรบางอย่างแล้ว อาจจะกำลังดึงถึงความเมตตากรุณาของคุณในตัวคุณที่เป็นการเมตตาที่ถูกต้องอะค่ะการเมตตาที่ไม่ถูกเอาเปรียบ นะเดี๋ยวเอ็มขอ ขยายเพิ่มเติม รอคอยความรักคนทางไกล ค่อนข้างจะเหนื่อย นะคะเป็นอะไรที่มันเป็นความรักที่มันดูเหมือนจะเป็นไปได้ยาก พื้นดวงสามดาบ น่าจะ สถานการณ์ที่เอ็มมองเห็นนะ คนที่เข้ามาตอนนี้ค่ะน่าจะไปเจอผลกระทบอะไรเกี่ยวกับเรื่องความผิดหวังความเสียใจเอ็มมองไปในทางในเรื่องของความรักนะคะ มีการเดินจากมีการลากันไปนะคะ คุณอาจจะถูกหลอกถูกโกงถูกทำอะไรไม่ดีลับหลังในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักด้วยนะคะจบกันไปแบบพังๆจบกันไปแบบกระทันหัน นะคะหลายๆเรื่องยังฝังใจคุณอยู่คุณอาจจะถูกทำอะไรไม่ดีจากบุคคลที่3ได้ด้วยนะคะจากเรื่องในสิ่งที่มองไม่เห็น นะคะ จากในเรื่องในสิ่งที่มองไม่เห็น เนาะเพราะมันมีทั้ง7ดาบขยายที่แล้วก็อาจจะทำให้คุณป่วยได้ด้วยนะคะ สิ่งที่ทำสิ่งอะไรที่คนทำกับคุณเนาะ มองว่าคุณกำลังได้รับการช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณไปเจอมา คุณได้รับการช่วยเหลือ คุณพยายามจะออกจากอะไรบางอย่างจริงๆนะ ออกจากความคิดความรู้สึกคำพูดหรือการถูกด้อยค่าอะไรบางอย่างก่อนหน้านี้นะคะมันเหมือนมันติดคุณมานานหรืออีกในหนึ่งถ้าใครที่กำลังทำอะไรกับคุณไม่ดีอะค่ะในเรื่องของความรัก ยังให้เห็นว่าเขายังทำอยู่นะคะต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลงกันไปแล้ว นะคะมันยังมีเรื่องของให้เห็นว่ายังมีอะไรบางอย่างที่มันยังทำคุณอยู่อะค่ะ เหมือนเป็นโชคชะตาอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องรับต้องเจอเลยอะ ขออีกหนึ่งใบ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ที่คุณจะหลุดพ้นจากภาวะนี้เนาะ หลายๆคนนะคะ เหมือนก่อนหน้านี้ไปเจออะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรัก การถูกทำคุณไสยมนต์ดำนะคะ ถูกครอบถูกงำ ทำให้อะไรหลายๆอย่างมันไม่เปิดออกมา ทำให้คุณแบบเหมือนตอนนี้ค่ะ ติดชะงัก ก้าวไปข้างหน้ายังไม่สุด เอ็มมองว่าเดี๋ยวมันทุกอย่างมันจะค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ เพราะว่าตัวตนคุณเองอ่ะค่อนข้างจะเข้มแข็งมากๆนะ เจออะไรมาเยอะนะคะ ถ้าในเรื่องของความรัก แล้วก็อาจจะเป็นวิบากกรรมในเรื่องของความรัก เพื่อจะทำให้คุณได้ ตื่นรู้ นะคะ มองว่าคุณต้องเป็นในวิบากกรรมในเรื่องของความรัก ที่จะทำให้คุณแบบได้เห็นโลก ได้เกิดความเข้าใจ น่าจะไม่งงกันนะ <laughs> มองว่าคุณจะปลดล็อกได้นะคะ นะ ถ้าใครก่อนหน้านี้คนรักเก่าๆ คนที่เคยแบบ มีการวนกลับมา แล้วก็มีเกณฑ์ของคนรักเก่าวนกลับมา ได้ด้วยนะคะ คนที่จบกันไปแบบพังๆเนาะ เดี๋ยวมาขอขยายใบสุดท้ายก่อนนะ พลังงานของคุณค่อนข้างไปเจออะไรมาหนักนะคะ แล้วก็มองว่าเป็นวิบากกรรมในเรื่องของความรัก นะคะ เอ็มมองว่าเป็นแบบนี้นะ แล้วก็คุณมีเกณฑ์ว่ากำลังจะได้เจอ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ค่อนข้างจะ แล้วก็ให้ระมัดระวังนะ ต่อให้ไม่ได้เป็นเรื่องของความรักหรือคนรักนะคะ เป็นคนที่คุณไว้วางใจ เป็นคนที่คุณไว้วางใจก่อนหน้านี้ คนที่เคยจบกันไปแบบพังๆกันไปนะคะ ให้เห็นว่าเขาอาจจะทำอะไรไม่ดีกับคุณนะ เหมือนคุณก็รับรู้ได้ด้วยนะคะ ให้เห็นว่าคุณรับรู้ได้ด้วย โดยเฉพาะเวลากลางคืน คุณอาจจะมีเสียงเรียกอะไรปลุกให้คุณตื่นนะคะ ถ้ามันมีเรื่องในเรื่องของความฝัน ถ้าคุณตื่นขึ้นมาพยายามจดในความฝันวันนั้นไว้นะ เหมือนมันมีรางบอกเหตุอะไรบางอย่างมาบอก หรือถ้าอยู่ในช่วงนี้มีภาวะที่อยู่ๆแบบ มีอาการอยู่สะดุ้งตื่นตอนกลางคืนบ่อยๆนะคะ เหมือนสิ่งพวกนี้มันจะมาในช่วงเวลากลางคืนนะ เหมือนคุณยังถูกกระทำอยู่นะคะ แต่มองว่าเดี๋ยวคุณจะหลุดไหม คุณจะหลุดพ้นแน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองอะค่ะ สามารถทำให้ตัวคุณหลุดได้เองด้วยนะ แต่อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง เหมือนคุณจะต้องอยู่ในจุดของการให้อภัยนะคะ ไพ่วันนี้ค่อนข้างให้เอ็มเห็นไปทิศทางนั้นนะ เหมือนคุณจะต้องอยู่ในจุดของความชัดเจนอะไรบางอย่าง ให้อภัย เป็นจิตของการเมตตาค่ะ เพื่อเป็นการตัด ให้อภัยแล้วคุณจะเป็นอิสระนะคะ จากพลังงานนี้นะ กำลังจะมามองเนาะว่าคนอื่นเขามองแล้วก็มองคุณเป็นยังไง แต่ว่าพลังงาน พื้นดวงให้เห็นในลักษณะประมาณนี้นะคะ ว่าณตอนนี้ที่ใครกำลังมารับชมรับฟังเหมือนคุณกำลังถูกเล่นงาน จากสิ่งเร้นลับจากสิ่งลี้ลับอะไรบางอย่างที่คุณมองไม่เห็น มีผลกระทบกับเรื่องของการนอน หรือช่วงเวลาระยะเวลากลางคืนจะมีอะไรแปลกๆเสมอๆ คุณจะรู้สึกได้เอง เพราะดูแล้วจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีเซนส์ดีแล้วก็เซนส์แรง นะคะ เป็นคนที่มีแบบ เหมือนสามารถหยั่งรู้อะไรบางอย่างได้ด้วยนะ แล้วก็ช่วงนี้ภาวะ แล้วก็สิ่งที่เป็นอยู่อะค่ะ อาจจะมีผลกระทบกับเรื่องของการของร่างกายของคุณ มีภาวะของการพักผ่อนน้อย นอนไม่หลับ จนมีผลไปถึงระบบของหัวใจ ระบบเลือดนะคะ ที่ทำให้คุณตอนนี้มีปัญหาได้ด้วยนะ ถ้าใครเป็นอาการนี้อยู่ อย่างแรก เอ็มอยากให้แบบไปปรึกษาแพทย์ก่อนเนาะ ไปหาหมอก่อนนะคะ แล้วก็อย่างที่สอง ลองตั้งสติทำสมาธิ ตั้งจิตที่เป็นเมตตา ให้อภัย อโหสิกรรมนะคะ เพราะว่าพลังงานนี้เหมือนแบบ เหมือน ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้คุณไปเจอความสัมพันธ์แบบไหนมาเนาะ แล้วก็เหมือนให้เห็นว่า อะไรบางอย่างกำลังเล่นงานคุณอยู่ นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน สำหรับใครตัวตนใครที่มันมีลักษณะแปลกๆประมาณนี้อยู่นะ ก็ลองเช็คดูนะคะ เช็คดูสภาพจิตใจ สภาพร่างกาย ว่าช่วงนี้ยิ่งเฉพาะเวลากลางคืนนะคะ มีอาการประมาณนี้ไหมนะคะ ถ้ามีก็ ลอง ทำสมาธิแผ่เมตตานะคะ ลองดูนะ หรือไม่ก็เวลาอาบน้ำนะคะ นึกถึงคุณพระรัตนตรัยเนาะ ให้ชำระล้างสิ่งที่มันไม่ดี นะคะ ก็ทำเองที่บ้านนี่แหละนะคะ เวลาอาบน้ำสระผมก็ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตให้เป็นดั่งน้ำมนต์นะคะ ชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายของคุณนะ ทำแบบนี้ทุกๆวันนะคะ ช่วงนี้ทำแบบนี้ทุกๆวัน ลองทำดูสัก7วัน แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ดีขึ้นไหมนะคะ สภาวะจิตใจร่างกายความรู้สึกดีขึ้นไหม แล้วหลังจากนั้นก็ ลองปรึกษาแพทย์ด้วยนะคะ ถ้ามีเกี่ยวกับเรื่องของระบบเลือด ระบบหัวใจนะคะ หรือว่าใครพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ลองปรึกษาแพทย์ดูด้วยเนาะ ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแล้วคนอื่นนะคะ เขามองแล้วเขามองว่าคุณเป็นคนแบบไหน เขาคิดรู้สึกกับคุณอย่างไรกัน นะคะ ขอดูหน่อย คนอื่นๆเขามองคุณเป็นคนยังไงกัน เขามองว่าคุณเป็นคนมีความมั่นคง มีภูมิฐานนะคะ อยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จ มีความมั่นคงมากๆนะคะ ถือว่าคนอื่นเขามองดีนะ ว้าว แต่ว่า แอบเป็นคนเอาแต่ใจ หรือเปล่าคะ เป็นคนที่อะไรต้องเอาให้ได้ คนอื่นค่อนข้างจะกลัวคุณหรือเปล่า <chuckles> คุณมีพลังงานความเป็นเดวิลอะค่ะ มีพลังงานของความร้ายกาจอยู่นะ เขามองแบบนั้นนะคะ มีหรืออีกนัยหนึ่งอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดรุนแรงมากๆนะคะ มีเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องของทางเพศเนาะ ถ้าเป็นเรื่องของเสน่ห์เขาก็มองว่าคุณมีเรื่องของเสน่ห์ทางเพศสูงมาก และถ้าเป็นเรื่องของอุปนิสัย เป็นคนที่จะเอาอะไรต้องเอาให้ได้ เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองหรือเปล่า ชอบควบคุมวงการ นะคะ หรือว่าชอบสังสรรค์ปาร์ตี้ ชอบสิ่งมึนเมาไหมนะคะ ขอดูต่อ แต่เป็นคนทำอะไรเป็นคนมีความชัดเจน เป็นคนตั้งใจ มีความมุ่งมั่น มักจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเสมอๆนะคะ แล้วก็พอมันเป็น Devil 4ไม้เท้า 1ไม้เท้า เวลาคุณจะทำอะไรอะค่ะ คุณจะหมกมุ่นกับสิ่งสิ่งนั้น มันจะเหมือนคุณจะหมกมุ่นอยู่กับมัน ทำกับสิ่งสิ่งนั้นกับมัน ทำให้มันเกิดความสำเร็จให้ได้อะค่ะ แล้วคุณเป็นคนมีเสน่ห์จริงๆนะ เป็นคนเสน่ห์ มีความฉลาด มีวาทศิลป์ดีนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ แล้วเขามองคุณยังไง เป็นอย่างไรกันต่อ มาดูกัน โอ้ ดูแล้วคุณเป็นคนมีความเพียบพร้อมนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เขามองว่าคุณกำลังหมกมุ่นทำอะไรอยู่กับตัวเองหรือเปล่า ความเป็น เดวิลขึ้นมาเนาะ เสน่ห์คุณรุนแรงมากนะคะ เป็นคนที่มีความพร้อมมากๆนะคะ เติมเต็มตัวเองได้ดี นะ พลังงานวันนี้ส่วนใหญ่ที่มองว่าที่จะเข้ามาดูเอมอะ วันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะคะ หรือต่อให้คุณเป็นผู้ชายอะค่ะ มองบอกว่าคุณก็มีเสน่ห์แบบดึงดูดมากๆ แล้วก็อาจจะมีพลังของ เฟมินีน มีพลังงานของผู้หญิงสูงได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่มีความมั่นคงตั้งใจเวลาตั้งใจจะทำอะไรทำจริง มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเสมอๆ ดูเป็นคนดูเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่โปรเจกต์นะคะ แต่ก็อาจจะมีความเอาแต่ใจนิดนึง มีสติปัญญาดีนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนมีสติปัญญาดี ค่อนข้างจะ หนักแน่น เข้มแข็ง แกร่ง ผ่านอะไรมามาก เขามองคุณเป็นคนยังไง แล้วก็ใครหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปเอ็มในวันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยไหม เพราะมีทั้ง4ไม้เท้าแล้วก็ คิงถือเหรียญนะคะ เขาอาจจะมองว่าคุณน่ะเป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะทำ อสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว นะ แล้วก็คุณเป็นคนที่แบบไม่หยุดนิ่ง เป็นคนฉลาด มีโปรเจกต์ใหม่ๆเสมอๆ แล้วเป็นคนที่มีสติปัญญา แล้วก็ พอ Strength ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าเวลาคุณทำอะไรทำด้วยตัวเองนะ คุณไม่ได้หวังพึ่งพาใคร เป็นคนที่ วางแผนเพื่อจะพัฒนาตัวเองเสมอๆ ก้าวไปข้างหน้าเสมอนะ โอ้ยคนอื่นถือว่ามองคุณดีนะคะ แต่มี Devil ขึ้นมา1ใบนะ แล้วก็มองว่าคุณเป็นคนที่ปรับสมดุลได้ดี มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตตลอดนะคะ เป็นคนที่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วก็เป็นคนที่มีการพัฒนาชีวิตตลอด เวลาทำอะไรค่อนข้างจะหมกมุ่นเอาจริงเอาจัง ความเป็น Devil นะ มีความแบบเชื่อมั่นในตัวเอง อาจจะเกินเบอร์ <laughs> นิดนึง ถ้าเวลาคนอื่นมองมา ถ้ามันมี Devil นะคะ เพราะไม่มีทั้งราชินีถือไม้เท้า 9เหรียญนะคะ บางคนเขาก็มองว่าคุณอาจจะมีความเชื่อมั่นเกินเบอร์ แต่หลายๆคนเขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนแบบ ยืดหยุ่นได้ดี ปรับภาวะ ตัวเองได้ดี เอาตัวรอดเก่งนะคะ เป็นคนที่มีภูมิฐานมากๆ มีทรัพย์ มีสมบัติ เติมเต็มตัวเองได้ เป็นคนดูดี มีเสน่ห์ดึงดูด perfect มากเลยนะคะ แล้วก็เวลามีอะไรก็ไม่ได้เรียกร้องความ เขาเรียกว่าอะไร Strength ขึ้นมา ไม่ได้ต้องการขอความช่วยเหลือจากใครอะค่ะ เวลาคุณมีอะไร คุณมักจะแก้ปัญหาแก้ไขด้วยตัวคุณเอง นะ แล้วก็ ความเป็น Devil ขึ้นมาเนาะ แล้วมี Strength ขึ้นมาแบบเนี้ย มองว่าคุณค่อนข้างเป็นคนหยิ่งทะนงในตัวเองมากๆนะคะ คนอื่นเขามองคุณประมาณนี้ได้นะ แบบ ถ้าเชื่อมั่นอะไรบางอย่างในตัวเองแล้วอะค่ะ เพราะว่าด้วยความว่าฉันผ่านอะไรมาเยอะ ฉันทำด้วยตัวเองมามาก ฉันไม่จำเป็นต้องฟังใคร เขาอาจจะมองอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียของคุณนิดนึงนะ หรือหลายๆคนอาจจะเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้สังสรรค์หรือเปล่านะคะ เพราะมันมี Devil ขึ้นมานะแต่ก็จะมีพลังงานของความเอาแต่ใจ ยึดติด แล้วก็ เชื่อมั่นยึดมั่นในความคิดของตัวเองสูงพอสมควรเหมือนกันนะคะ แม่ Devil ขึ้นมาใบเดียว แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะ จริงๆลึกๆแล้วคุณเป็นคนจิตใจดี มีเมตตากรุณา เป็นคนที่รู้จักให้ รู้จักรับนะคะ แล้วก็ ใจบุญด้วย ชอบทำบุญทำทานนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดเนาะ ปรับภาวะสมดุลได้ดี แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆนะคะ พลังงานวันนี้นะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่างที่เอ็มแนะนำไปเมื่อกี้นะคะ ว่าถ้ายังไงก็ลองเช็คสภาพร่างกายตัวเองตอนนี้กันก่อนเนาะว่าสภาพร่างกายตอนนี้เป็นอย่างไร มีปัญหาแบบที่เอ็มพูดไปไหมช่วงภาวะกลางคืนมีในลักษณะแบบที่เอ็มพูดหรือเปล่า ถ้ามีลองทำแบบที่เอ็มแนะนำดูนะคะ ลองทำน้ำมนต์อาบดูเนาะสัก7วัน แล้วก็ลองปรึกษาแพทย์ด้วย ถ้ามันมีเรื่องของระบบเลือด หรือระบบหัวใจอะไรบางอย่างใจวิวใจสั่นยังไงนะคะ ลองหาหมอดู แล้วก็ ความฝันจะเป็นลางบอกเหตุอะไรให้คุณบางอย่าง แล้วก็สำหรับท่านอื่นเวลาคนอื่นๆเขามองคุณเข้ามา คุณสบายใจได้เลยนะ แต่มองว่าคุณอาจจะเป็นคนไม่ค่อยสนใจว่าใครจะมองคุณอย่างไรก็ได้นะคะ เพราะว่าให้เห็นว่าคุณค่อนข้างจะโฟกัส ตัวคุณเองพอสมควรนะ นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานวันนี้นะ ใครที่ฟังเราชอบฟังเราใช่นะคะ ก็ ฝากสนับสนุนช่องเอ็มกันด้วย ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดแชร์ ฝากกดถูกใจเอ็มกันนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเอ็ม ขอไปก่อนนะคะ พลังงานดีนะคะ พลังงานดีๆใดในสากลโลกนี้ สิ่งดีๆนะคะ ในสากลโลกนี้นะคะ ก็ ขอ ให้พลังงานในโลกนี้ พระแม่ธรณี พระแม่โลกนะคะ มอบให้กับทุกๆท่าน ทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ในการเข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ขอให้โล่งโปร่งเบาสบายกันทุกๆคนนะคะ อะไรที่มันมีอะไรที่มันไม่มี มีอะไรที่มันไม่ดีที่มันขวางที่มันกั้นที่มันอึดมันอัดอยู่นะคะ ก็ขอให้พลังงานของโลกนี้ให้เคลียร์ นะคะ เคลียร์ให้กับทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมไปทำแบบที่เอ็มบอกกันนะ วันนี้เอ็มขอตัวไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความสบายใจ มีความเบาสบาย โล่งเบาโปร่งเบาสบายนะคะ ในทุกๆคนนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ